อ่ะทุกคนมาแต่งหน้ากันอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งเป็นแบบ everyday look เนาะตอนนี้ก็หน้าแบบง่วงนอนมากอะตื่นหรือยังนะถามจริงมุมกล้องมันก็จะแปลกๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าออยอะอยู่นอกสถานที่แล้วเราก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะมันก็จะแปลกๆหน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้จะเป็นลุคเบาๆนะนะคะอันนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวนะคะตัวนี้กำลังใช้ตัวนี้อยู่นะตัวนี้จะเป็นของ มันน่าจะชื่อบาลีนะทุกคนตัวเนี้ยเป็นยี่ห้อบาลีนะ ต่อมานะคะที่กำลังใช้อยู่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นของ La Roche-Posay นะเป็นเพียววิตามิน แล้วก็วันนี้ที่เอารองพื้นมานะคะวันนี้เอามาแค่แบบของซองนะก็คือ Solar Cushion ตัวนี้ทุกคนอยากรู้ว่าใช้ดียังไงก็ไปดูในคลิปที่ออยทำคลิปครีมรองพื้นทั้งหมดถ้าเป็นแบบซองเราจะมาพูดแต่ตัวที่ชอบก็คือพูดทั้งหมดเลยลองไปดูนะตัวไหนดีคือดีตัวไหนไม่ดีเราเฉยๆก็ตามนั้นแหละ คือออยอาจจะเป็นคนที่แบบแม่มองหน่อยเป็นคนที่แบบถ้านอนผิดที่สมมติว่าออยปกติออยจะนอนที่ไหนถ้าออยผิดที่สมมติว่าออยออกมาเที่ยวอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดเป็นที่ที่เราไม่ได้นอนทุกวันอะก็จะนอนไม่ค่อยหลับเว้ยไม่รู้เป็นอะไรพอเรานอนไม่ค่อยหลับเราก็จะมีความรู้สึกแบบมันไม่ fresh อะคือออยอะถ้าเกิดออยอยู่นอกสถานที่เราต้องกินยาคลายกังวลเนาะไม่รู้ว่าหลายๆคนอะเป็นหรือเปล่านะคือถ้านอนผิดที่อะเราจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนแบบเนี้ยเราเป็นคนนอนยากคือวันนี้ส่วนมากเวลาออยจะไปต่างจังหวัดอะออยจะชอบพกเครื่องสำอางที่เป็นซองเพราะว่ารู้สึกว่ามันพกง่ายดีไม่ต้องกลัวแตกแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลองใช้ตัวนี้ดูนะคะอันนี้ก็คือได้มาจากเซเว่นเอานี้ทาแก้มเนาะเป็น Royal Beauty นะคะตัวนี้จะเป็น Soft Matte Lip Marble Coral นะเดี๋ยวขอทาปากก่อนนะ เป็นสีออกแบบเฮ้ยสีสวยอยู่นะ nude Coral อ่ะอันนี้ทาแก้มเลย ตัดไปก่อนเดี๋ยวก่อนเองไม่ได้นะสมมติว่าลืมเกลี่ยตอนอยู่ข้างนอกนี่คือตกใจนะบอกเลยเดี๋ยวจะเอ๊ะมันจากคณะสวนสัตว์ที่ไหนเนี่ยไม่ได้นะลูกคือเราอะจะไม่เคยคิดอยากจะได้คอนโดเลยไม่เคยคิดอยากจะได้คอนโดเลยเพราะว่าเราซื้อบ้านแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอจนตอนเนี้ยที่ที่ออยมาพักเนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนคอนโดที่เขาปล่อยให้พักรายวันแล้วคือทุกอย่างมันเป็นสัดส่วนคือเรารู้สึกว่าเริ่มจะอยากได้คอนโดงงไหมหรือว่าเราจะซื้อดีทุกคนช่วยส่งด้วยนะถ้าคอมเมนต์มาก็คือช่วยส่งต้องช่วยส่งแล้วนะเป็นแป้งฝุ่นแบบเนี้ยของพรแล้วออยก็ไม่ได้เอาแปรงปัดแป้งมาแล้วฉันจะทายังไงเจ้าอันนี้เป็นแปรงเอาไว้เกลี่ย contour นะทุกคนแต่ว่ามันไม่เราต้องใช้อันนี้เกลี่ย อุ้ยตัวนี้รู้สึกว่าอยากทำผมมากเลยอะ เหมือนบางระจันเลยอะ contour ตัวนี้จะเป็นของ City Color นะ ถามว่ามาเที่ยวเหรอ มันเหมือนมาเปลี่ยนที่ทำงานเฉยๆอะ เพราะว่าโอคือไม่ได้ไปไหนเมื่อวานมาถึงก็คือนั่งทำงานจนถึงตี 3ตี 4แล้วก็คือตื่น7 โมง8 โมงเพื่อมาทำงานต่อมันเหมือนเปลี่ยนที่ทำงานเฉยๆไม่ได้ต่อมาคิ้ววันนี้นะจ๊ะออยอะไปทำ lifting คิ้วให้มันมีความชี้ขึ้นฝุ่นนะทุกคนแต่ว่านี้ก็จะใช้ของ UR ก็คือปัดนิดเดียวเขาก็จะตั้งขึ้นแล้ว ก็คือกำลังจะแต่งหน้าอัดคลิปอยู่ดีๆนี่แหละทุกคนอยู่ดีๆสัญญาณเตือนไฟไหม้ดัง อ๋อตกใจกำลังคิดว่ากูจะต้องได้ใส่เกียร์หมาวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ยก็คือกำลังคิดอยู่ว่ามีของอะไรอยู่ตรงไหนวะคือถ้าเกิดเกิดเป็นอุบัติเหตุอย่างนั้นจริงๆคือเราต้องเก็บของมีค่าของเราหนึ่งแล้วก็สองก็คือวิ่งไปขยับรถออกคำถามคือแฟนมันถามว่าไปโดนปุ่มอะไรอ้าวฉันจะบ้าหรอคงจะวิ่งไปกดออดสัญญาณเตือนไฟเล่นมั้งว่างมันน่าจะมีคนมือบอลไปกดเล่นถามคำถามเดียวคือมึงว่างหรอต้องการจะปลุกให้เพื่อนตื่นอย่างนี้หรอคนอื่นเขาสนุกหรือเปล่าล่ะฮะนี่เกือบวิ่งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะขอลองใช้ตัวนี้นะใดๆคือแก้มไม่เห็นสีปะเดี๋ยววันนี้ออยจะใช้ตัวของเมเลสกาสีน้ำตาลอ่อนนี้นะคะ ลืมใช้ของทาร์ตต่อนะคะใช้สีนี้ แล้วก็จะใช้แปรงหัวเล็กๆนะคะจุ่มสีเมื่อกี้แหละ เราก็จะใช้สีซันเซ็ตที่เป็นอย่างนี้นะว่าจะชอบใช้กากเพชรทุกคน แค่นี้เงินจะทำให้ตาเรามันดูมีมิติขึ้นมาทันทีใช้สีนี้นะ มันจะเป็นกากเพชรนิดๆทีนี้ต่อมานะคะเราก็จะ ใช้แป้งหัวเรียวๆจุ่มโรซี่ทำเหมือนกรีดอายไลเนอร์เดี๋ยววันหลังจะมาสอนกรีดอายไลเนอร์หลายๆแบบนะ เราก็จะทำแค่ช่วงหาง ให้มันดูแบบเหมือนเรากรีดอายไลเนอร์ตาเสร็จแล้วรู้วันนี้ทุกคนรู้สึกว่าแก้มที่ทาไปเมื่อกี้หายไปไหนอะออยจะใช้ของเมลินดานะตัวนี้จะเป็น410เอ้ย401สีพีชี่ แก้มกับจมูกจะดูเป็นแบบละเลื่อนละเลื่อนอีกนิด เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรอะ เราจะใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะใช้ของ ETA นะคะทำไฮไลท์ ใช้คอลลทาปากซ้ำนะรู้สึกเมื่อกี้ปากหายไปหมดแล้ว ปัดมาสคาร่าของ UR นะจ๊ะไม่ได้ดัดขนตานะ ปัดมาข้างล่างทีไรนะต้องเลอะตรงก้านจมูกทุกรอบเลยเดี๋ยวขอทำผมแป๊บนึงนะประมาณนี้แหละ รู้ถ้ารู้ว่าคิ้วมันชัดไปอ่ะ cotton bud เช็ด